ป้าอรนะคะ ผู้ใดลืมอีหยังน้อน้ออยู่ห้องป้าอรนี่มาเอาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นเป็นนั่นแบ่งพันป้าอรก็สิเก็บไว้ดอกป้าอรก็สิบ่บอกดอกค่ะ นี่นะคะ ของผู้ใดค่ะ ของอัน อัน ลุงพลบ่หรือว่าของป้าแตนหรือว่าของลุงจิมมี่ก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อนี่เด้อค่ะ แม่นผู้ใดเห็นก็อัน ภายในสี่คนนี่นะคะผู้ใดเห็นก็ติดต่อรับคืนในเด้อค่ะเด้อ ติดต่อรับคืนในเด้อค่ะป้าอรจะได้ส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ มารับด่วนๆเลยค่ะเด้อส่งที่อยู่มาให้พร้อมเด้อค่ะ <laughs> ถ้า ถ้าแม่นแบ่งพันป้าอรสิบ่สิบ่นั่นหาเด้อค่ะเด้อสิบ่ประกาศหาเด้อค่ะ สี่คนค่ะมาห้องป้าอรมื้อนี้ค่ะ อันไอไอทิศหยังก็ไอทิศหยังก็นะคะ ลุงเพชรไอทิศหยังก็
แอดชิดแอดชิด
ไอ
แอดชิด
เอสเอสชิดค่ะคนแรกนะคะเด้อ เบิ่งในเด้อค่ะเด้อถ้าแม่นป้าอรปล่อย ปล่อยออกไปนะคะปล่อยคลิปนี้ออกไปนะคะ ว่าแม่นของผู้เจ้าของหรือบ่แม่นค่ะ หรือว่าของลุงจิมมี่ก็ได้ค่ะ เบิ่งในเด้อค่ะเด้อลุงเอ้ยแม่นหรือบ่แม่นค่ะลุงจิมมี่ คันแม่นแม่นก็ติดต่อเด้อค่ะเด้อป้าอรสิได้ส่งไปรษณีย์คืนให้เด้อค่ะ ถ้าแม่นแบงค์พันนี่โอ้ยป้าอรบ่บ่มาถ่ายเด้อค่ะเด้อคลิปนี่เด้อค่ะ อืม พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นของลุงพลก็ ติดต่อเด้อค่ะเด้อป้าอรที่ส่งไปให้ค่ะบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดเก้าหมู่สองเนาะค่ะเนาะ คันแม่นของป้าแตนก็ได้ค่ะบ้านเลขที่เดียวกันเนาะ ป้าอรก็ บ่แม่นหยังดอก อัน บ่มีหยังทายนะคะเพราะว่าเพิ่นมาหาพี่น้องมาหามื้อนี้เต็มห้องค่ะ อยากให้เพิ่นนั่นฮู้ว่าเพิ่นน่ะพากันเอาอีหยังไว้ให้ป้าอรแน่นะคะให้ป้าอรเก็บให้นะคะเบิ่งดูนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยซอยพิจารณาหน่อยค่ะ จักแม่นเป็นของผู้ใดเด้อค่ะเด้อ คันแม่นคือจังอัน ผู้ใดฮู้ตัวว่าเป็นเจ้าของก็ติดต่อด่วนด่วนเด้อค่ะเด้อป้าอรพี่สาวลุงพลเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อจังใดก็ กดเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเป็นของผู้ใดของผู้ใดก็ได้ค่ะ แล้วก็อัน <laughs> แล้วก็สื่อสารบ่อยเพิ่นมามารับด่วนเด้อค่ะ ให้เพิ่นส่งที่อยู่มาให้ป้าอรป้าอรสิส่งคืนน่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรขอ อั่น ขอจบแค่นี้เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นหยังดอกค่ะ อันอยู่ซื่อๆก็มา ถิ่มอิหยังบุนี่ค่ะ ไว้ให้ป้าอรนั่น อั่นส่ง ส่งคืนน่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ประกาศหาให้ป้าอรนำแหน่ค่ะ อย่าลืมกดเข้ามาช่องป้าอรเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ